วันนี้เราก็จะมาทำเมนูข้าวผัดแฮมไข่ใส่บรอกโคลีนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ตั้งกระทะใส่ไข่2ฟองอย่างนี้เลยนะครับทุกคน ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะครับ ใส่ไข่ลงไป2ฟองยีๆให้แตก แล้วก็ใส่บรอกโคลีที่เราหั่นฝอยไว้นะครับ ตามด้วยแฮมที่เราหั่นเต๋าไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็คั่วให้หอมเลยนะครับทุกคน นี่นะครับ คั่วให้เป็นก้อนๆแบบนี้เลยนะครับ วันนี้เราก็ทำข้าวผัดให้เด็กๆนะครับ เมนูนี้เด็กๆชอบมากเลยนะครับ ชอบไข่แล้วก็แฮมด้วยนะครับ แถมยังมีบรอกโคลีหั่นฝอยลงไปนะครับทุกคน หลังจากนั้นเราก็เติมข้าวเย็นนะครับ ที่เราตักเตรียมไว้นะครับ ลงไปผัดให้เข้ากันเลยนะครับ ใช้ไฟกลางนะครับ เขย่าเขย่าผัดไปเรื่อยๆนะครับ เมนูนี้เป็นเมนูที่ทำง่ายนะครับทุกคน ข้าวผัดไข่ใส่แฮม แล้วก็ใส่ผักอื่นๆ ตามที่เราชอบนะครับ เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ เขย่าเขย่าให้เข้ากันนะครับ สีสันเริ่มสวยงามน่ากินขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ข้าวเป็นเม็ดเริ่มแตกเม็ดดีแล้วนะครับทุกคน นี่เลยนะครับ สีสันสวยงามมากครับทุกคน เราจะไม่ใช้ไฟแรงมากนะครับ แล้วก็มาปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวแล้วก็ผงปรุงรสนะครับ แค่2อย่างนะครับทุกคน หลังจากนั้นเราก็ผัดเลยนะครับ ใช้ไฟแรงอีกนิดนึง เขย่าเขย่าแล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับ ก็จะได้กลิ่นของซอสแล้วก็ผงปรุงรสขึ้นมาด้วยนะครับ เด็กๆชอบมากเลยนะครับ เมนูนี้นะครับทุกคน วันนี้เราก็ใช้กระทะเหล็กในการทำข้าวผัดนะครับ ก็จะมีกลิ่นหอมกระทะขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ติดกระทะแบบนี้เลยนะครับทุกคน เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายนะครับ ไม่กี่นาทีก็ได้รับประทานแล้วนะครับทุกคน มานะครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับ แซ่บ